สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็มา รีวิวแกะซองนะครับ ที่สั่งสินค้าจาก Aliexpress ครับ วันนี้ก็สั่งไปสี่รายการก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมาแกะ แล้วก็เอามาว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะลงลิงก์เอาไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ที่ผมสั่งไปจะเป็นที่กดสิวนะครับ เป็นชุดเลยนะครับ แล้วก็มีหมวกนะครับ เป็นหมวกคลุมศีรษะครับ ไว้ใส่ตอนหน้าหนาวนะครับ แล้วกุญแจเหมือนมันเขาเรียก multi tool ครับ มันเป็นเหมือนเป็นพวงกุญแจได้ แต่ว่ามันสามารถทำอะไรได้หลากหลายนะครับ แล้วก็ตัวกล่องใส่นามบัตรเป็นกล่องสแตนเลสหน้าตาสวยๆหน่อย เดี๋ยว จะแกะให้ดูแล้วกันครับ อ่า นี่ผมแกะมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้หนึ่งอย่างก็คือเป็นหมวกนะครับ เดี๋ยว ก็ผมจะลงรูปให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ มันจะเป็นหมวกนะครับ อันนี้รู้สึกจะประมาณสองเหรียญนะครับ สองเหรียญนิดๆนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ที่ใส่นามบัตรนะครับ ก็สั่งมาเหมือนกัน อันนี้รู้สึกจะ สองเหรียญสิบห้านะครับ ก็ สวยดีครับ ว่าจะมาใส่พวกการ์ดหรือว่านามบัตรครับ เป็นสแตนเลสครับ ตกอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทครับ ชิ้นหนึ่งสวยดีครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น คล้ายๆกับพวงกุญแจนะครับ แต่ว่ามันมันเด่นตรงที่ว่ามันสามารถทำอะไรได้หลากหลาย ก็คือมันจะเป็นพวงกุญแจที่เอาไว้เปิด ขวดก็ได้ หรือจะเป็นไขควง หรือว่าเอาไว้เปิด ฝาครับ ขวดเบียร์ หรือว่าแม้แต่ การเปิดกระป๋องได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้แล้วกันครับผม ก็ราคาตัวนี้อยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ หนึ่งเหรียญหกสิบสี่นะครับ หนึ่งจุดหกสี่ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ แล้วก็สุดท้ายที่ผมสั่งมาอันนี้ก็ ค่อนข้างโอเคครับ อันนี้สั่งมาให้แฟนครับ อันนี้แฟนเขาฝากสั่งมานะครับ ก็ เป็นที่ กดสิวนะครับ เป็นเซตเลย ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะมีเป็นเซตเลยครับ ถูกด้วย อันนี้รู้สึกจะ ถูกกว่าใน Lazada ด้วยนะครับ สั่งมาตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเองครับ รวมๆสี่เหรียญสามสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เป็นเซตของมันเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ทุกอัน แต่ว่ามาเป็นเซตก็โอเคครับ มันสามารถมีหลายหัวครับ ก็เดี๋ยวใครสนใจผมก็จะลงลิงก์เอาไว้ให้ ราคามันถูกดีนะครับ แล้วก็รวมๆแล้วผมจ่ายไปประมาณทั้งหมด สิบเหรียญเจ็ดสิบแปดนะครับ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ปัจจุบันที่ผมลงไว้ ก็ ได้ของมาประมาณสี่อย่างในราคาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอันนี้รู้สึกจะคุ้มมากนี่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองแต่ถ้าในใน Lazada หรือว่า search แล้วเนี่ยใน Lazada ที่ที่ว่าถูกๆอะครับ ก็ยังถูกไม่เท่าที่สั่งจาก Aliexpress ครับอื่นๆอันนี้ก็หาแปลกๆดีครับอันนี้ก็จะเป็น เอามาใส่เป็นพวงกุญแจได้นะครับ ก็ ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็ตกอยู่ที่สองเหรียญนะครับสวยดีนะครับ เอามาใส่นามบัตรได้นะครับแล้วก็ หมดละแล้วก็หมวก นะครับก็ อยู่ที่สองเหรียญ ก็ถูกเหมือนกันอันนี้ รวมๆแล้วก็จ่ายไปสามร้อยก็ยังไงเพื่อนๆก็ สนใจเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ส่วนอื่นๆเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะลงไว้ใต้ลิงก์เพื่อนๆก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับเผื่อมีอะไรที่ถูกใจก็ลองสั่งกันได้ครับอันนี้ก็มาแนะนำคร่าวๆเท่านี้แล้วกันครับใครที่เคยลองสั่งอยู่แล้วมีอะไรจะแนะนำก็โพสต์ ลิงก์ต่อได้ครับขอบคุณมากครับเออสุดท้ายอย่าลืม ฝากเว็บด้วยนะครับแล้วก็ Subscribe หน่อยนะครับก็มีอะไรสั่งมาเรื่อยๆอะไรแปลกๆก็จะมารีวิวในนี้ดูนะครับขอบคุณครับ